นี่ทุกคนหนองบัวน้อยว่าจะคือหมานแท้ หนองบัวน้อยนั่นเหรอฮะหนองบัวน้อยนั่น
มันอยากเข้ากล้องมันเลยหมานบ่
ปลาข้อน้อยปลาซิวน้อยก็ใหญ่กว่ารอบก่อนอยู่น้อยนึง
ปลาขาวน้อยแม่นปลาซิว
ไปแดงคนออกมาล่ะ
จ้ะ แม่แดงหันเล่ายังหมอละมา
ป่าเจ้าอยู่นี่หาตั้งแต่เช้าพูตั้งแต่ฝนตกแห้งๆมั้งเหรอ
เออ
คนก็แห้งๆใช่ไหม
อ๋อ อันนั้นเพิ่นหาแต่เพิ่นหาบอลลงอ๋อหรือจังได
เออ
กระดุ้งใหญ่เขาเจ้าได้ยกอยู่บ่ครับ
ยกแล้วมันบ่ถือ
ยกบ่ถึง มันตาใหญ่โพดบ่ ป่าน้ำมันขึ้นน้อยนึงครับทุกคนประมาณคืบนึงมั้งเพราะว่ามันท่วมบ่อนนั้น รอบก่อนมามันบ่ได้ท่วม อันนี้มีวัยรุ่นมาหา ซิดเบ็ดน้ำได้อยู่บ่ โอ้แต่ว่าน้ำมันนี้มันขุ่นสีมันขุ่นลงไปเลยน้ำมันนี้มันน้ำดำน้ำใส ครับ ได้เต็มแล้วบ่ครับ เบิ่งได้ครับ อ๋อ รอบนะกับรอบนี้แล้วได้หลายกว่ากัน
รอบนี้ไข้กว่า
อ๋อรอบนี้ใครกว่าตัวใหญ่กว่าบ่ครับ
ไข้แหน่จักหน้อย
เหลือสองคนเพิ่น
อ้าวไปแม่ประคอบไปแล้ว ได้อยู่บ่บุทันบ่
มาแล้วปลาข้อ โอ้ เด้ปลาข้อ ปลา ตัวเดียวเลย มันต้อน <laughs> ก็ได้ทุกบาทเนาะปลาข้อนี่
เออ
มานะฮะขบวนนี้ อันนั้นพออยู่ตรงหน้าท่อพอดีเนาะ
อืม
อันนี้อยู่ข้างๆบ่อนนี่ผักคือข้าเจ้าคือบ่มาเฮ็ดสักครับนี่ ห้างนี่
เพิ่นไปอยู่พุ่นทางหนองซุง
อ๋อน้องสุ่งก็หลายเนาะมื้อนี้
คนอยู่พุ่นก็มีหลาย
โอ้คน
คนตกก็ไปทั่วไป
ฝนตกนี่คนกระจายกันเนาะ นี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหนองซุงต่อครับผม มื้อนี้ ฝนหยุดผมเลยออกมา โอเค สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับทุกคน นี่มาเบิ่งอันนี้หนองบ่อน้อยนะครับเพิ่นก็มาหากินนี่มาคู่มื้อบ่ครับหรือว่า หลังจากมื้อนั้นก็มามื้อนี้
หลังจากมื้อนั้นก็มามื้อนี้
อ๋อเพราะถ้าฝนบ่ตกก็มาบ่ได้เนาะมันบ่ได้เนาะ
มันบ่มีน้ำมีแต่พูดแล้ว
อ๋อ
มันมาเดินเดิน
น้ำมันเพิ่งขึ้นมา
บ่มี
อ๋อบ่ได้ ปลาตื่นกล้องเลย <laughs>
ปลาเป็นกล้อง
อันนี้ได้คูบาได้ปลาข้อน้องไว้นี่พุดา
เออ
คนเนาะ มันมานครับไปทางหน้าก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ปลาเลย